ต้นต้นมะม่วงนั่น แม่งนั่นเดี๋ยวตั้งเทียมกันนะ
กี่บ้านกี่บ้านไม่ใช่กี่คนกี่บ้านกี่บ้าน บ้านกี่ลังอ่ะกี่ลัง บ้านละห่อบ้านละห่อนี่ ไอ้ลูกคนละกล่อง
แบ่งกันนะครับแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันครับตะยอยเลย
แล้ว จะไปราชการ
พอกำแพงฟังอยู่ ตรงไปตรงไปได้แหละตรงนี้เป็นทางน่าจะเป็นทางเป็นทางนะเป็นทาง
เขาทางผ่านแล้วเราค่อยมาส่งเขา
อ่าเดี๋ยวมาส่งให้
ไอ้บัตร
ไม่ไม่ที่สูงสูงนี่หว่า
ท้ายรถท้ายรถกระบะท้ายรถกระบะ
หิวนะเนี่ย ไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วนะครับ
พี่ปิดไฟนี้หน่อยได้ไหมครับไฟที่มือพี่พี่ปิดปิดไฟที่มือนะ
อยู่ตรงนู้นก่อนอยู่ตรงนู้นก่อนระวังใกล้ไประวังใกล้ไฟ
เฮ้ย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 ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยลังต่อยลังไปนู้นเดี๋ยวประคองไว้
ช่วยยัดนะครับโยนนะครับ ช่วยจับช่วยจับช่วยจับ
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเข้ามาไม่โดนแล้วตั้งครับเดี๋ยวเดี๋ยวมา
กลางคืนมันลำบากแบบนี้
เดี๋ยวค่อยๆมากลางวันเดี๋ยวมากลางวัน
เดี๋ยวต้องกลางวันนะ